สถานีวิทยุศึกษา
รายการภาษาพม่า ชุด มาพูดภาษาเมียนมากันเถอะ
မြန်မာစကားပြောကြရအောင်
สวัสดีครับคุณผู้ฟังพบกับรายการภาษาพม่าชุด มาพูดภาษาเมียนมากันเถอะ ผมอดิศรประกอบกิจครับ วันนี้พบกับอาจารย์ตูซาหน่วยเช่นเคยนะครับหน่วยเช่นเคยนะครับ มิงกลาบาเซียมา
မင်္ဂလာပါရှင်ဒီချမ်းသူဇာနွယ်ခ
วันนี้เป็นตอนที่ สิบสี่ นะครับนำเสนอเรื่องช่วงเวลาในหนึ่งวันครับ
คำว่าช่วงเวลาภาษาเมียนมาพูดว่าအချိန်ပိုင်းအချိန်ပိုင်းนะคะ
ก่อนที่จะเข้าสู่บทสนทนา เรามาทำความรู้จักกับคำศัพท์กันก่อนนะครับ วันนี้
ဒီနေ့ဒီနေ့
ตอนเช้า
မနေ့မနေ့
ช่วงรุ่งอรุณ หรือรุ่งสาง
အာယုံတက်အချိန်
ตื่นนอน
No no
ไป
သွားသွား
พระพุทธเจ้าหรือพระพุทธรูป
ဖယား
ถวายภัตตาหารเช้า หรือถวายข้าวพระพุทธ
အာယုံစွန်းကပ်အာယုံစွန်းကပ်
นั่งสมาธิ
တရားထိုင်တရားထိုင်
เช้าตรู่หรือรุ่งเช้า เช้าตรู่หรือรุ่งเช้า
မနက်စောစောပိုင်းမနက်စောစောပိုင်း
ใส่บาตรหรือตักบาตร
ဘုန်းကြီးဆွမ်းလောင်းဘုန်းကြီးဆွမ်းလောင်းမွန်းတည့်မွန်းတည့်
เกือบจะหรือเกือบเกือบ
ခါနီးခါနီး
อาหารกลางวัน
နေ့လယ်စာနေ့လယ်စာ
ข้าว
နေ့လယ်စာ
ข้าว หรืออาหาร
ထမင်းထမင်း
กิน
စားစား
ข้างนอกหรือด้านนอก
အပြင်
ร้านอาหาร
ထမင်းဆိုင်ထမင်းဆိုင်
ตอนเย็น
ညနေညနေ
บ้าน
အိမ်အိမ်
เนิ่นเนิ่น แรกแรกเนิ่นเนิ่น แรกแรก หรือเร็วเร็ว
စောစော စောစော
กลับมา
ပြန်လာ ပြန်လာ
ตอนเย็นมากหรือตอนเย็นเย็น
ဆောင်
กลับมาถึง
ပြန်ရောက် ပြန်ရောက်
คาดเดาหรือประมาณการ
ထင် ထင်
ช่วงตอนกลางคืน
ညပိုင်း
หรือพร้อมกัน
အတူ အတူ
รอคอย
စောင့် စောင့်
อาหารมื้อเย็นหรืออาหารค่ำ
ညစာ ညစာ
คุณผู้ฟังครับเรามาฟังบทสนทนาคุณผู้ฟังครับเรามาฟังบทสนทนากันเลยนะครับ ဒီနေ့မနက်အာရုံတက်အချိန်လောက်ကတည်းကနိုးနေတယ်
ဘယ်ကိုသွားစရာရှိလို့လဲ
ဘုရားကိုမနက်အာရုံဆွမ်းကပ်ပြီးတရားထိုင်တာပါ
မနက်စောစောပိုင်းမှာဘုန်းကြီးဆွမ်း
တရားထိုင်တာပါ
မနက်စောစောပိုင်းမှာဘုန်းကြီးဆွမ်းကောလောင်းလိုက်သေးလား
ဟုတ်ကဲ့မနက်ပိုင်းဘုန်းကြီးဆွမ်းလဲလောင်းလိုက်ပါတယ်
ကျမကမွန်းတည့်ခါနီးမှာသွားစရာရှိသေးတယ်
နေ့လယ်စာ
နေ့လယ်စာကိုအပြင်ကထမင်းဆိုင်မှာပဲစားတော့မယ်
ညနေအိမ်ကိုစောစောပြန်လာမလား
ညနေစောင်းလောက်မှပြန်ရောက်မယ်လို့ထင်တယ်
ညပိုင်းထမင်းအတူစားရအောင်စောင့်နေမယ်
ဟုတ်ကဲ့စာအိမ်မှာအတူစားကြတာပေါ့
คุณผู้ฟังครับเรามาฟังคำแปลของบทสนทนากันนะครับ
ဒီနေ့မနက်အာရုံတက်အချိန်လောက်ကတည်းကနိုးနေတယ်
เช้าวันนี้ตื่นตั้งแต่ประมาณช่วงรุ่งสาง
ဘယ်ကိုသွားစရာရှိလို့လဲဘုရားကိုမနက်အာရုံဆွမ်းကပ်ပြီးတရားထိုင်တာပါ
ถวายข้าวพระพุทธแล้วนั่งสมาธิ
မနက်စောစောပိုင်းမှာဘုန်းကြီးဆွမ်းကောလောင်းလိုက်သေးလား
ตอนเช้าๆยังได้ใส่บาตรด้วยหรือเปล่า
ဟုတ်ကဲ့ဘုန်းကြီးဆွမ်းလဲလောင်းလိုက်ပါတယ်
ครับได้ใส่บาตรด้วยเหมือนกัน
ကျမကမွန်းတည့်ခါနီးမှာသွားစရာရှိသေးတယ်
ตอนใกล้เที่ยงดิฉันยังมีเรื่องที่ต้องไป
နေ့လယ်စာထမင်းမစားတော့ဘူးလား နေ့လယ်စာထမင်းမစားတော့ဘူးလား
ไม่กินข้าวกลางวันแล้วหรอ
နေ့လယ်စာကိုအပြင်ကထမင်းဆိုင်မှာပဲစားတော့မယ်
จะไปกินอาหารกลางวันที่ร้านอาหารข้างนอก
ညနေအိမ်ကိုစောစောပြန်လာမလား
ตอน
အိမ်ကိုစောစောပြန်လာမလား
ตอนเย็นจะกลับมาบ้านเร็วไหม
ညနေစောင်းလောက်မှပြန်ရောက်မယ်လို့ထင်တယ်
คาดว่าจะกลับมาถึงประมาณตอนเย็นๆ
สถานีวิทยุศึกษา
ညပိုင်းထမင်းအတူစားရ
ข้ามื้อค่ำพร้อมกัน
ဟုတ်ကဲ့ညစာအိမ်မှာအတူစားကြတာပေါ့
ค่ะ กินมื้อค่ำด้วยกันที่บ้านนะ คุณผู้ฟังครับ เรามาดูรายละเอียดของการใช้คำในบทสนทนากันนะครับ
ประโยคแรกนะคะဒီနေ့မနက်အာရုံတက်
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆว่า วันนี้ ตอนเช้า ช่วงรุ่งอรุณ ประมาณ ตั้งแต่นั้น ตื่นนอน กำลังอยู่
ในประโยคนี้คำว่าดีเน่แปลว่าวันนี้ว่าดีเน่แปลว่าวันนี้มันแน่แปลว่าตอนเช้าอาယုံတက်แปลว่าช่วงรุ่งอรุณอเชงแปลว่าช่วงเวลาเล่าแปลว่าประมาณกะเดกะเป็นคำปัจจัยตามหลังคำนามเพื่อสื่อความหมายว่าตั้งแต่เมื่อนั้นจนถึงปัจจุบันนี้ no แปลว่าตื่นนอน เนใช้เป็นกริยาช่วยและจะขยายเป็นกริยาช่วยและจะขยายคำกริยาหลักว่ากำลังกระทำอยู่หรือเกิดขึ้นอยู่เสมอแต่เป็นคำลงท้ายประโยคใช้ตามหลังคำกริยาเพื่อให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์ไม่สามารถแปลตรงตัวได้ค่ะทบทวนประโยคอีกครั้งว่าဒီနေ့မနက်အာရုံတက်အချိန်လောက်ကတည်းကနိုးနေတယ်
แปลตามสำนวนไทยได้ว่า เช้าวันนี้ ตื่นตั้งแต่ประมาณ ช่วงรุ่งสาง
ประโยคต่อมานะคะ
สาง
ประโยคต่อมานะคะဘယ်ကိုသွားစရာရှိလို့လဲ
แปลจากภาษาเมียนมาได้ว่า ถึงที่ไหน เรื่องที่จะต้องไป ที่ว่ามี
ในประโยคนี้คำว่าเบโกเลคำกริยาเอาไว้หลังวลีคำถามเบโกและต่อด้วยเลที่เป็นคำลงท้ายประโยคคำถามตัวแปลว่าไป สยา เป็นคำเติมหลังคำกริยาในการในการเปลี่ยนรูปให้เป็นคำนาม แปลเป็นภาษาไทยได้ว่า เรื่องที่จะต้องทำ ถ้ารวมคำแล้ว ตัวสยา แปลว่า เรื่องที่จะต้องไป ชิโล แปลว่า ที่ว่ามี นะคะ ทบทวนประโยคอีกครั้งว่า เบโกตัวสยาชิโลเล
แปลเป็นไทยได้ว่า มีเรื่องต้องไปที่ไหนหรือ
ประโยคต่อมานะคะ พยาโก มะเน อาယုံစွန်း မနဲ့ အာယုံစွန်းကပ်ပြီးတရားထိုင်တာပါ
แปลตรงจากเมียนมาได้ว่า พระพุทธรูป ตอนเช้า ภัตตาหารเช้า ถวายเสร็จแล้ว นั่งสมาธิ การที่
นี้คำว่าพยาแปลว่าพระพุทธรูป โก เป็นคำปัจจัยคำนามเพื่อแสดงสถานะกรรมของประโยค ไม่สามารถแปลเป็นภาษาไทยได้ อายงซุนแปลว่าภัตตาหารเช้า หรือข้าว หรือข้าวพระพุทธ กะ แปลว่าถวาย บี้ เป็นคำปัจจัยแสดงความต่อเนื่องของการกระทำ แปลว่าเสร็จแล้ว ตยาถ่าย แปลว่านั่งสมาธิ ตา เป็นที่ใช้ตามหลังคำกริยาหลัก เพื่อแสดงความสนิทสนมระหว่างผู้พูด น้ำเสียงที่จะมีความนุ่มนวล แปลเป็นภาษาไทยได้ว่า การที่ ที่ว่านั้น ที่เป็นนั้น หรือที่ทำนั้นป่า เป็นคำแสดงความสุภาพ คำลงท้ายประโยค หรือหลังคำกริยาหลัก ไม่สามารถแปลตรงตัวได้ นะคะ ทบทวนประโยคอีกครั้งว่า พยาโก มะเน อายงซุน กับบี ตยาไทย กับบี ตยาไทยดาบา
แปลเป็นสำนวนไทยได้ว่า ถวายข้าวพระพุทธแล้วนั่งสมาธิ
ประโยคต่อมานะคะ မနက်စောစောပိုင်းမှာဘုန်းကြီးဆွမ်းကိုလောင်းလိုက်သေးလား
แปลตรงจากแปลตรงจากเมียนมาได้ว่า ตอนเช้า ช่วงแรกๆ เมื่อ ใส่บาตร นั้นด้วย ตามไป ยังอีก หรือเปล่า
ในประโยคนี้คำว่าซอซอไป แปลว่า มา ใช้เป็นปัจจัยตามหลังคำนาม ที่เป็นคำชี้เฉพาะตำแหน่งและเวลา แปลเป็นภาษาไทยได้ว่า ณ ที่ เมื่อ ตอน พงจีซุนลาวแปลว่าใส่บาตรหรือตักบาตร ก็เป็นคำตามหลังคำนาม ใช้ในรูปแบบคำถาม แปลได้ว่า ทั้งสิ่งนี้และสิ่งนั้นด้วย ไล่ เมื่อใช้เป็นกริยาหลัก จะได้ความหมายว่า ตาม ทำตาม ตาม ทำตาม หรือตามไป เต้ แปลว่ายังอีก ล่า เป็นคำถาม แปลได้ว่า หมาย หรือไม่ หรือเปล่า นะคะ ทบทวนประโยคอีกครั้งว่า มันแน่ซอซอซุงโกลาวไลตีลา
แปลตามสำนวนไทยได้ว่า ตอนเช้าเช้ายังได้ใส่บาตรด้วยหรือเปล่า
ประโยคต่อมานะคะ ฮกเก้ มันแน่ไป พงจีซุนเลลาวไล่ป่าเด
แปลตรงจาก
ไป พงจีซุนเลลาวไล่ป่าเด
แปลตรงจากภาษาเมียนมาได้ว่า ใช่ครับ ช่วงเช้า ใส่บาตรด้วยเหมือนกัน ตามไป
ในประโยคนี้คำว่าฮกเก้เป็นคำพูดในการตอบตอบรับประโยค แปลเป็นภาษาไทยได้ว่า ใช่ครับ ใช่ค่ะ มันแนบไป แปลว่าช่วงเช้า เล่ เป็นคำจำกัดความหมาย เติมหลังคำนาม แปลว่าด้วยเหมือนกัน นะคะ ทบทวนประโยค ทบทวนประโยคอีกครั้งว่าฮกเก้ มันแนบไป พงจีซอนเล่ ลาวไล่ป่าเด
แปลเป็นไทยได้ว่า ครับ ได้ใส่บาตรด้วยเหมือนกัน
ประโยคต่อมานะคะ จะมากะมอนเตคานีมา
จะ ตอนที่ เรื่องต้องไป มี ยังอีก
ในประโยคนี้คำว่า จะมาแปลว่าดิฉัน กะเป็นปัจจัยตามหลังคำนามที่เป็นบุคคล ใช้ในฐานะประธานของประโยค ฐานะประธานของประโยค ไม่สามารถแปลเป็นภาษาไทยได้ มอนเตแปลว่าเที่ยงวัน คานีแปลว่าเกือบจะนะคะ ทบทวนประโยคอีกครั้งว่า จะมากะมอนเตคานีมา ตัวสยาเด
แปลเป็นไทยได้ว่า ตอนใกล้เที่ยง ดิฉันยังมีเรื่องที่ต้องไป คุณผู้ฟังครับ พักสักครู่เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อนะครับ
สถานีวิทยุศึกษา
ประโยคต่อมานะคะ နေ့လယ်စာထမင်းမစားတော့ဘူးလား
แปลตาม
နေ့လယ်စာထမင်းမစားတော့ဘူးလား
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆว่า อาหารกลางวัน ข้าว กิน ไม่แล้วหรอ
ในประโยคนี้คำว่าနေ့လယ်စာแปลว่าอาหารกลางวันทမင်းแปลว่าซาแปลว่ากินมาโตบูลาเป็นรูปแบบการปฏิเสธโดยนำคำกริยามาใส่ระหว่างคำว่ามากับโตบูลาแปลได้ว่าไม่เราหรือนะคะไม่เราหรือนะคะทบทวนประโยคอีกครั้งว่าနေ့လယ်စာထမင်းမစားတော့ဘူးလား
แปลตามสำนวนไทยได้ว่า ไม่กินข้าวกลางวันแล้วหรอ
ประโยคต่อมานะคะနေ့လယ်စာကိုအပြင်ကထမင်း
แปลตรงจากภาษาเมียนมาว่า อาหารกลางวันจากข้างนอก ร้านอาหาร ที่ แค่นั้น กิน กำลังจะ
ในประโยคนี้คำว่า โก เป็นคำปัจจัยคำนามเพื่อแสดงสถานะกรรมของภาษาไทยได้อပြင်ကแปลว่าจากข้างนอกทမင်းဆိုင်แปลว่าร้านอาหารเป้แปลว่าแค่นั้นต่อเมเป็นคำต่อท้ายกริยาบ่งบอกว่าจะเกิดบอกว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้แปลเป็นภาษาไทยได้ว่ากำลังจะนะคะทบทวนประโยคอีกครั้งว่าနေ့လယ်စာကိုအပြင်ကထမင်းဆိုင်မှာပဲစားတော့မယ်
แปลเป็นไทยได้ว่า
စားတော့မယ်
แปลเป็นไทยได้ว่า จะไปกินอาหารกลางวันที่ร้านอาหารข้างนอก
ประโยคต่อมานะคะညနေအိမ်ကိုစောစောပြန်လာမလား
แปลจากภาษาเมียนมาตรงๆว่า ตอนเย็น บ้าน เนิ่นๆ กลับมา จะไหม
ในประโยคนี้คำว่าညနေแปลว่าตอนเย็นเองแปลว่าบ้านซอซอแปลว่าเนิ่นเนิ่นเปลี่ยนลาแปลว่ากลับมามาล่าเป็นคำถามแปลได้ว่าจะไหม จะหรือไม่ จะหรือเปล่านะคะ ทบทวนประโยคอีกครั้งว่าညနေအိမ်ကိုစောစောပြန်လာမလား
เย็นจะกลับมาบ้านเร็วไหม
ประโยคต่อมานะคะညနေစောင်းလောက်မှပြန်ရောက်မယ်လို့ထင်တယ်
แปลตรงได้ว่า ตอนเย็นๆ ประมาณ เมื่อ กลับมาถึง จะ ที่ว่า
ประโยคนี้คำว่าညနေစောင်းแปลว่าตอนเย็นเย็นเล่าแปลว่าประมาณหรือราวๆมาใช้เป็นปัจจัยตามหลังคำนามที่เป็นคำชี้เฉพาะตำแหน่งและเวลาแปลเป็นภาษาตำแหน่งและเวลาแปลเป็นภาษาไทยได้ว่าจากเมื่อหรือตอนที่เปียนเย่าแปลว่ากลับมาถึงแม่เป็นคำต่อท้ายกริยาแสดงความเป็นอนาคตที่จะเกิดขึ้นที่จะเกิดขึ้นแปลเป็นภาษาไทยได้ว่าจะโลเป็นคำเชื่อมประโยคแปลเป็นภาษาไทยได้ว่าว่าที่ว่าหรือเพราะว่าที่แปลว่าดาวคาดดาวดาวนะคะทบทวนประโยคอีกครั้งว่าညနေစောင်းလောက်မှပြန်ရောက်မယ်လို့ထင်တယ်
แปลเป็นสำนวนไทยได้ว่า คาดว่าจะกลับมาถึงประมาณตอนเย็นๆ
ประโยคต่อมานะคะညပိုင်းထမင်းအစောင့်နေမယ်
แปลตรงได้ว่า ช่วงตอนกลางคืน ข้าว พร้อมกัน กิน เพื่อ รอ กำลังอยู่ จะ
ในประโยคนี้คำว่าญบายแปลว่าช่วงกลางคืนอพร้อมกันย่าอ่าวเป็นคำเชื่อมสองประโยคแปลว่าเพื่อเมื่อใช้คำนี้มาเชื่อมประโยคที่อยู่ก่อนหน้าคำย่าอ่าวจะเป็นสิ่งที่อยากจะให้เกิดขึ้นเศร้าแปลว่ารอเนใช้เป็นกริยาช่วยและจะขยายคำกริยาหลักว่ากำลังกระทำอยู่หรือเกิดขึ้นเสมอนะคะทบทวนประโยคอีกครั้งว่าညပိုင်းထမင်းအတူစားရအောင်စောင့်နေပိုင်းထမင်းအတူစားရအောင်စောင့်နေမယ်
แปลเป็นสำนวนไทยได้ว่า จะรออยู่ จะได้กินข้าวมื้อค่ำพร้อมกัน
ประโยคสุดท้ายนะคะဟုတ်ကဲ့ညစာအိမ်မှာအတူစားကြတာပေါ့
ภาษาเมียนมาตรงๆว่า ใช่ค่ะ มื้อค่ำ บ้าน ที่ ด้วยกัน กินกัน สินะ
ในประโยคนี้คำว่าญาซาแปลว่าอาหารเย็นหรือมื้อค่ำจะเป็นคำแสดงการมื้อค่ำจะเป็นคำแสดงการกระทำที่มากกว่าหนึ่งคนจะใช้ตามหลังคำกริยาหลักแปลเป็นภาษาไทยได้ว่ากันตาปอเป็นคำสร้อยที่ใช้ในภาษาพูดเท่านั้นเอาไว้ลงท้ายประโยคแปลเป็นกันสินะทบทวนประโยคอีกครั้งว่าဟုတ်ကဲ့ညစာအိမ်မှာအတူစားကြတာပေါ့
แปลเป็นสำนวนไทยได้ว่า ค่ะ กินมื้อค่ำด้วยกันที่บ้านนะ คุณผู้ฟังครับ เรามาดูสำนวนที่น่าสนใจจากบทสนทนาเมื่อครู่นี้กันนะครับ
ในบทสนทนามีการแนะนำการใช้คำและประโยคของช่วงเวลาในหนึ่งวันนั้นหลายรูปแบบที่ใช้ในชีวิตประจำวันไปแล้วนะคะเรามาดูตัวอย่างอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับคำและประโยคของช่วงเวลาในหนึ่งวันนั้นตอนเช้าฟ้าสว่างแล้วตื่นได้แล้วจ้าพูดว่าမနက်မိုးလင်းနေပြီထတော့လေမနက်မိုးလင်းနေပြီထတော့လေตอนบ่ายร้อนจังเลยพูดว่าบ่ายร้อนจังเลยพูดว่าနေ့လယ်ပိုင်းမှာနေပူလိုက်တာနေ့လယ်ပိုင်းမှာနေပူလိုက်တာตอนเย็นเมื่อแดดร่มถึงจะเดินเล่นพูดว่าညနေနေလမ်းလျှောက်မယ်ညနေနေအေးမှလမ်းလျှောက်မယ်ตอนกลางคืนมืดแล้วปิดประตูบ้านได้เลยพูดว่าညမှောင်နေပြီအိမ်တံခါးပိတ်တော့မှောင်နေပြီအိမ်တံခါးပိတ်တော့ညမှောင်နေပြီအိမ်တံခါးပိတ်တော့ดึกมากแล้วยังไม่นอนอีกหรือพูดว่าညဉ့်နက်လှပြီမအိပ်သေးဘူးလား
คุณผู้ฟังครับเรามาฟังบทสนทนากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ဒီနေ့မနက်အာရုံတက်အချိန်လောက်ကတည်းကနိုးနေတယ်
ဘယ်ကိုသွားစရာရှိလို့လဲ
ဘုရားကိုမနက်အာရုံဆွမ်းကပ်ပြီးတရားထိုင်တာပါ
မနက်စောစောပိုင်းလောင်းလိုက်သေးလား
ဟုတ်ကဲ့မနက်ပိုင်းဘုန်းကြီးဆွမ်းလဲလောင်းလိုက်ပါတယ်
ကျမကမွန်းတည့်ခါနီးမှာသွားစရာရှိသေးတယ်
နေ့လယ်စာထမင်းမစားတော့ဘူးလား
နေ့လယ်စာကိုအပြင်ကထမင်းဆိုင်
အာ
နေ့လယ်စာကိုအပြင်ကထမင်းဆိုင်မှာပဲစားတော့မယ်
ညနေအိမ်ကိုစောစောပြန်လာမလား
ညနေစောင်းလောက်မှပြန်ရောက်မယ်လို့ထင်တယ်
ညပိုင်းထမင်းအတူစားရအောင်စောင့်နေမယ်
ဟုတ်ကဲ့
စောင့်နေမယ်
ဟုတ်ကဲ့ညစာအိမ်မှာအတူစားကြတာပေါ့
สถานีวิทยุศึกษา
สุภาษิตชวนคิดจากเมียนมา
စဉ်းစားစရာကောင်းတဲ့မြန်မာစကားပုံ
สำหรับวันนี้นำเสนอสุภาษิตที่ว่าတန်ကောင်ထက်ညစ်
ထက်ညစ်မနဲ့แปลตรงว่าไม่ดึกมากกว่าเที่ยงคืนนะคะคำศัพท์ที่อยู่ในสุภาษิตนี้คือ the gow แปลว่าเที่ยงคืนแทะแปลว่ามากกว่าညစ်နဲ့แปลว่าดึกดื่นความหมายของสุภาษิตนี้คือในหนึ่งวันไม่มีช่วงเวลาที่ดึกกว่าเที่ยงคืนซึ่งสอนให้รู้ว่าสิ่งเลวร้ายที่กำลังประสบอยู่นั้นแย่ที่สุดแล้วให้อดทนและมีสติเพื่อผ่านช่วงเพื่อผ่านช่วงเวลานี้ไปให้ได้ต่อไปก็จะไม่มีอะไรที่เลวร้ายไปกว่านี้อีกแล้วเป็นสุภาษิตที่มักจะใช้กันในการปลอบใจคนที่กำลังประสบปัญหาให้มีกำลังใจสู้ต่อไปอุปสรรคไปให้ได้นะคะ
คุณผู้ฟังครับสำหรับวันนี้เวลาของรายการภาษาพม่าชุดมาพูดภาษาเมียนมากันเถอะเรื่องช่วงเวลาในหนึ่งวันได้หมดลงแล้วนะครับพบกับผมอดิศร ประกอบกิจและอาจารย์ตุสาหน่วยได้ในครั้งต่อไปครับสวัสดีครับมิงกลาบาคำยะต่อไปครับสวัสดีครับมิงกลาบาคำยะ
สวัสดีค่ะမင်္ဂလာပါရှင်။
สถานีวิทยุ